สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง เรื่องสยอง 12 ค่ำสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องสยองจากกระทู้ผีพันทิปครับ มีชื่อเรื่องว่าตามมาจากหน้าวัดไร่ขิง เรื่องราวจะเป็นอย่างไงนั้น1ซับ1ไลค์และไปติดตามรับฟังกันเลยครับ เราค่อนข้างมีเซนส์กับเรื่องพวกนี้ ได้ยินเสียงกอกๆแกกๆหรือเห็นอะไรแวบๆบ่อยเหมือนกันเราเคยไปหาร่างทรง ทุกคนจะทักมันเหมือนกันว่า เรามีองค์นะ ให้รับ แต่เราไม่รับค่ะ กลัวทำได้ไม่ดีพอ แต่ถ้าถามเรื่องเห็นผี เห็นกันจะๆชัดๆ ในชีวิตเราถึงตอนนี้ก็2 ครั้งค่ะ ครั้งแรกที่เจอก็เป็นอะไรที่น่ากลัว จำฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้ เราเป็นพยาบาลเทคนิคค่ะ สมัยนี้ไม่มีแล้ว เพราะปิดหลักสูตรไปนานแล้วประจำอยู่ที่โรงพยาบาลชานเมืองย่านอ้อมน้อย ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันค่ะ จริงๆ การทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนั้น ก็มักเจอเรื่องอะไรพวกนี้อยู่บ่อยๆ เห็นอะไรแวบๆผ่านๆ หรือไม่เจอจะๆก็เจอจังๆอะไรประมาณนั้นนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อสัก 20 กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นโรงพยาบาลพยายามใช้บุคลากรให้เป็นประโยชน์ที่สุด เราประจำอยู่ที่ห้องผ่าตัดค่ะแต่ถ้าขึ้นเวรดึกไม่มีเคสก็ต้องลงมาช่วยงานที่ห้องฉุกเฉิน ส่วนตัวเรานั้นชอบขึ้นเวรกลางคืนมากกว่าเวรเช้า แล้วคืนสยองในชีวิตของเราก็มาถึง คืนนั้นเราลงไปช่วยห้องฉุกเฉิน ปกติอยู่กันประมาณ 5 คนค่ะ มีพี่พยาบาล 2 คน เราและผู้ช่วยอีก 2 คน ก็มีเคสเข้ามาบ้างเล็กน้อย จากหัวค่ำจนไปถึงเที่ยงคืน ทุกคนยังดูทีวีกันอยู่ คุยกันเฮฮา เวลาผ่านไปสักประมาณ 2:00 ก็มีโทรศัพท์เข้ามา บอกว่ามีรถชนกันแถววัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม คนเจ็บ2 รายอาการสาหัส ต้องการพบพยาบาลและเจ้าหน้าที่โดยด่วน พี่พยาบาลเซ็ตรถกู้ชีพ คนเป เวรเป และมอบหมายหน้าที่ให้เราไปกับรถ ขาไปกับรถพยาบาล วิ่งไปเส้นทางเพชรเกษม กับรถที่ใต้สะพานโพแก้วเข้าปากซอยวัดไร่ขิงไปเรื่อยๆ พี่คนขับใช้ความเร็วเพื่อต้องการไปถึงจุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุด เพราะจุดหมายข้างหน้ามีผู้บาดเจ็บรอพวกเราอยู่ ถ้าใครเคยไปวัดไร่ขิง จะรู้ว่าจากปากซอยเข้าไปค่อนข้างลึก เงียบและเปลี่ยวเป็นอย่างมาก รถของพวกเราผ่านวัดไร่ขิงไปแล้ว พี่คนขับรถก็บอกว่าอีกไม่น่าเกินกิโลเราก็จะถึงแล้ว พวกเราเตรียมความพร้อมก็ปรากฏว่ามีรถกู้ชีพมูลนิธิวิ่งสวนออกมา ทันทีที่วิ่งสวนกันมูลนิธิได้แจ้งว่าคนเจ็บรอไม่ไหวอาการสาหัสมาก ซึ่งตอนนั้นเองเราบอกพี่คนขับว่าให้ถ่ายตัวคนเจ็บมาค่ะ แต่พี่เขาบอกว่ากว่าจะวิ่งตามไปและรถต้องมาจอดรอเราอีก ไม่ต้องถ่ายดีกว่า เราไปทางลัดกลับโรงพยาบาลกันเลย ซึ่งเราก็โอเคตามนั้น เราจะกลับกันทางลัดซึ่งเป็นถนน2เลนเล็กๆเราไปตามทุ่งนาและมีหมู่บ้านเป็นระยะเส้นทางนี้ออกพุทธมณฑลสาย 5และเวียนกลับที่โรงพยาบาลได้เลยเราเลยผ่านเส้นนี้อยู่เป็นประจำเหมือนกันในตอนกลางวันมันค่อนข้างเปลี่ยวและเงียบแต่เป็นถนนที่คนในพื้นที่ใช้อยู่เป็นประจำนั่นเอง ระหว่างขับรถกลับเรากับพี่คนขับและน้องเปคุยกันตลอดทางเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็คุยกันไปมองข้างทางกันไปทางมืดสนิทนานๆจะเจอไฟลายทางสักต้นหนึ่งปกติน้องเวนเปเป็นคนคุยตลกคุยไปก็ขำไปรถวิ่งไปเรื่อยๆทางผ่านตอนนั้นมืดสนิทมีแค่ไฟจากหน้ารถเรามองไปข้างหน้าจะเป็นทางโค้งที่มุมหัวโค้งนั้นมีเสาไฟต้นหนึ่งเป็นสีส้มๆพอให้คนใช้มองเห็นว่าเป็นทางโค้งพี่คนขับชะลอความเร็วอยู่ๆในรถก็เงียบขึ้นมาดื้อๆไม่มีใครคุยกันเสียงเงียบนั้นคุยไปเรารู้สึกขนลุกเป็นอย่างมากพอรถค่อยๆเข้าใกล้โค้งสายตาของเรานั้นก็เหลือบไปเห็นมีคนคนหนึ่งนั่งอยู่ที่มุมมืดและน่าจะเป็นเด็กเด็กนักเรียนแน่นอนเพราะใส่เสื้อสีขาวตาเราไม่ฝาดแน่ค่ะ เราขยี้ตาอยู่หลายครั้งเหลือบมองนาฬิกาเวลาตอนนี้ก็เกือบจะตี 3แล้ว เวลาตี 3เด็กที่ไหนจะมานั่งตรงนี้ มารู้ตัวอีกทีนึงรถก็วิ่งเกือบจะถึงโค้งแล้วตอนนั้นปากเราแข็งไปหมดจะหันไปถามพี่คนขับก็พูดไม่ออกและเราก็พยายามมองไปที่มุมโค้งตรงนั้นเวลานี้รถก็ค่อยขับผ่านโค้งไปอย่างช้าๆและเราก็ได้เห็นเด็กอายุมาสัก 5-6 ขวบเป็นเด็กผู้ชายนั่งกอดเข่าก้มหน้าใส่ชุดนักเรียนเสื้อสีขาวกางเกงสีน้ำเงิน พอรถมาถึงโค้งแล้วก็ได้เห็นชัดอยู่สองตาเมื่อเด็กคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาภาพที่เห็นคือเด็กคนนั้นใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดที่แขนเขาใส่นาฬิกาข้อมือโดเรมอนโดยเลือดมันเลอะเทอะไปหมดเรากลัวมากขนลุกไปทั้งตัววินาทีนั้นเรารู้ได้ทันทีเลยว่าสิ่งที่เห็นอยู่มันไม่ใช่คน เราเหมือนโดนสะกดได้แต่จ้องมองตรงนั้นยิ่งทำให้เราตอกย้ำสิ่งที่เราเห็นเราไม่ได้ตาฝาดไปอย่างแน่นอน รถผ่านทางโค้งมาแล้วเรานั่งเงียบจนมาออกถนนใหญ่เราหันไปถามน้องเวนเปว่าเมื่อกี้เห็นอะไรกันไหมคะพี่คนขับบอกว่าเขาไม่เห็นอะไรเลยน้องเวนเปก็ถามแล้วว่าเห็นอะไรไหมเราก็เลยบอกว่าเห็นเด็กนักเรียนนั่งกอดเข่ากันอยู่ตรงหัวโค้งนั่นเอง เฮ้ยพี่ น้องเวนเปร้องลั่นและบอกกับเราว่าพอไปถึงโรงพยาบาลจะพาไปดูอะไรหลังสิ้นบทสนทนานี้ทุกคนในรถก็เงียบกันกริบเลยไม่มีใครพูดคุยกันอีกจนกระทั่งมาถึงโรงพยาบาล พี่คนขับรถวนไปจอดที่ด้านหลังแล้วจอดที่ห้องดับจิตน้องเวนเปชวนเรามาดูอะไรบางสิ่งบางอย่างใช่ค่ะเราไปดูศพในห้องดับจิตในห้องมี2ศพน้องเวนเปเดินไปที่ศพหนึ่งแล้วพูดกับเราว่าพี่ลองดูซิว่าใช่เด็กคนนี้หรือเปล่า น้องเวรเปก็เปิดผ้าคลุมออก วินาทีนั้นทำเราถึงกับช็อกกันเลยทีเดียว พอร่างที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า เป็นเด็กคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงโค้งอย่างแน่นอน ทั้งเสื้อกางเกง แผลฉกรรจ์บริเวณหัว และนาฬิกาโดเรมอน ทันทีที่เราเห็นศพนั้น เราวูบเลยค่ะ เหมือนจะเป็นลม จนน้องเวรเปต้องช่วยพยุงกันออกมาจากห้องนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นเราจึงรีบไปใส่บาตรให้น้อง ตอนนั้นคิดว่าวิญญาณน้องคงไม่ได้กลับมากับร่าง น้องคงมานั่งรอเพื่อขอติดรถกลับโรงพยาบาลด้วย เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่องสยองขวัญที่มีชื่อเรื่องว่า ตามมาจากหน้าวัดไร่ขิงครับผม เรื่องราวสุดสยองจากกระทู้ผีพันทิปนั่นเองครับ หากชอบฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ